วางได้กระซัง
เอาเก่านี่กว่า
เอาเข้าคุยเรียกเท่านั้นแหละ พันเกียร์ไก่จบ
ได้กระซังว่าคนตลาด
โอ้ย ส่วนเอาไปขายให้เบิดเบิดว่างั้น เอาไปขาย 16 17 บาท เอาไปขาย
นั่นแหละ มึงเอาไปขายก็บ่เงินให้เพิ่นเนาะ
เอ้า
เพิ่นก็บ่ให้มึงไปขายแล้ว
เพิ่นจังได๋ยืม เพิ่นบอกเพิ่นชวนเพิ่นเอาไปขาย เพิ่นบ่เอาไป 6 บาทเนาะ ไปหกสอบ เป็นเงิน 4-5 พันเนาะ
เฮ็ดนาไปได้กินนี่ เฮ็ดอิหยังหลายปานนี้
40 สอบก็พอตัว
บ่ว่าสิเฮ็ดขายอะ อ้าว พากันซักว่าวอยู่บ่ทางในน่ะ
โอ้ ผู้เดียวเนาะพ่อ
โอ้ ใส่ละบักอันนั้นน่ะ
บักอันนั้นไปเอาเข้านี่ก็บอกว่าจะเพิ่มไป
เอาเข้าใส่
เอาอยู่คนเดียว
มันก็บ่ทันแล้ว
โอ้ย
ก็พอสิจำมันนี้ได้บ่ อันที่บ่ขีดเลย
ได้ เอามาเรื่อยๆ หาเจ้าเข้า
ซักว่าวอยู่บ่พอทางนอกน่ะ
ตัว เฮ้ย เอาถ่ายทางในเขาเบิ่งแน่
โอ้ย มันสิอยากเบิ่งไปหาสวรรค์นี่อย่างนั้นน่ะ
มันผู้ใดก็เดิน
สวัสดีจ้า ยายหมวย พากินพาเที่ยว
ถ้าจะมีเขาหรอก
ไป เจ้าของไป จะจอย
นี่แหละมันสิค่อยเล่าใจเขาข้างใน
วันบ่ได้เทศน์
เร็วๆ เลยไปเอาไข่
นะ
ห่วย มันเร็วจังเลย
ไปเล่นดอก
แล้วเจ้าของเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาอยู่
ข้าวขึ้นเล้าจ้า ข้าวขึ้นเล้า
เลื่อนมาเหรอ เสียงรถมาเหรอ
ไว้ก็คุยเนี่ยเสีย บ่มันต่ำเลยนะ
ไม่ได้เกี่ยวเขาแล้วไปหา
ฮะ
ไม่ได้เกี่ยวเขาแล้ว
แล้ว
ฮะ
แล้ว เอามาไปขีด
ไปเอาของให้กูเด้อ
เอาขึ้นไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะเอาไป ธ.ก.ส.
หลายสอบแล้ว
ที่เอาไปขายแล้ว
นั่นแหละหัวใจจะเกี่ยวเว้ย โอ้ย เลย
ขายของเขาไปขายของเขาไปเกี่ยวซอยอย่างเดียวพวกมึงไง เขาไปเกี่ยวซอย แต่ข้าวเจ้า ได้ข้าวเจ้าล้วนๆ เลย เงียบ
หาเหี้ย หาเหี้ย เอาหัวก็กระโดดออกกูนี่ได้สูงจักมือ
แล้วก็จะเอาอะไรกัน
<laughs>
มี
สวัสดีค่ะ
ทางคุณมีผู้สาวบ่ ทางไหนล่ะ ร้อยเอ็ดสารคามบ่มีผู้สาวบ่
บ่าวมิกสารคามมีผู้สาวบ่ ว่าซั่นทางคุณว่าซั่น
เขียนชุดกูบ่กล้าอย่างเดียวแล้วกูเขียน
ผู้บ่าวเฮ็ดนาได้ข้าวจนเหลือเหล้าแล้วนี่
<laughs>
มาเอาไป
ก็เลยบอกเขาว่า นี่แหละเขามาต้ม เขามาต้มกูก็ว่าเหรอ
ไปกินยาป้าทั้งเกินบ่ต่ออันนี้ เดี๋ยวผมก็มาที่เดียว
มาแล้ว มาเต็มดงเขาบ่อยู่
เดียวกัน เฮ็ดงานรายวันเฮ็ดหัว
เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนแม่นบ่
เห็นว่าเรียกโอ้ ว่าต้องเดียวเดียวมา
ต้องมีให้ไปนำทำไม
พักเหนื่อยก่อน พักเหนื่อยก่อน เราจะยก
พักงอกบ่พ่อ
พักยกสามยกคือกัน ตาสีกับสามยกเนาะ สีกับสามยก เกี่ยว เอ้ย เอาขึ้นเหล้ากับสามยกคือกัน
ว่าสิจมทั้งนอกสองพุ่นเด้อ บ่ห้ามาเสียแว่นนี้
ว่าจะส่งไปเอาขึ้นก่อนค่อยไปก็ได้ครับ
ทางพุ่นเฮ็ดงานเมื่อยจังซี่บ่ ถามเขาเจ้าดู
กำลังนอน
ว้าย
กำลังสินอนก็มี
เปลี่ยนกันเนี่ยเป็นหยัง
เพิ่นว่าเอาไป ธ.ก.ส. โลดว่าซั่น เมื่อย เอาขึ้นเหล้า
โอ้ย ไป ธ.ก.ส. มันเฮียนหนึ่งเขาเจ้าก็สิเฮ็ดจังซั่นล่ะ ถ้าเฮียนนี่เฮ็ดบ่เป็น <laughs> เอาไว้ถ้าย่างนี่น่ะ
เอา ย่างแล้วมันสิสะดุดล้ม
รถมันไปพุ่น
มันสิสะดุดล้ม
เพี้ยน
โอ้ พ่อคือจังได๋ คือจะเข้าใน ผมเลยจะออก
มันบ่ได้เท่ มันบ่ได้หรอก
ย่างไกลนี่แหล้ว
ไก่มันใหญ่ได้มันบ่
นี่มันบ่ได้ไกลเนาะ
ไก่มันใหญ่เนาะ
แม่นบ่ซั่นไง
ฮะ
ว่าคิดเดือดคิดเดือด
คิดผิด
บ่แล้วว่านี่ร้านอยู่หั่นน่ะ อันนี้ย่างไก่เนาะ อันนั้นย่างไก่เนาะ
ก็เลยใส่ขวานี่มาเถอะ
ว้าย
บอกให้ยับรถสีก็บ่ยับ
มันก็จังซั่นตัวบ่ยับเนาะ จอดตัวบ่ไหวเนาะ สามคนนี่ย่างมันก็ยืนถ่าติดเครื่องเล่น เดี๋ยวมันเลยเสียบ่ ก็
ไปตัวบ่ได้หาหมูมา
คือบ่ทันอยู่แล้ว ก็ต้องก่อนแล้ว มันหน่อยเด้ คันมันหลายคนบ่ว่าย่างอยู่
พ่อใหญ่หำไปตลาดใด
ทันอยู่
แพ็คแกงแล้ว
ที่ก็เป็นหยัง ที่ก็สิตายแล้วลูก
แตงน้อยบ่
หลายดอก เก็บเรียนๆ หัวไป พาเกี่ยวของเรื่อง เกี่ยวเขากัน เกี่ยวกันที่มือละ 2 ชั่วโมง
กะว่าเฮ็ดเล่นๆ ขายจัก 40,000 บาทก็พอ
บ่พอ 40,000 บาท 400-500 เลย เพราะมันออกแล้วหลายก็ได้มือละ 2,000 เดี๋ยว
ขายบักแตง
เบิ่งข้าวเช้านี่เด้อ
เจ้าภาพใหญ่บ้านว่าได้ข้าวหลายกินตำบักหุ่งเฮิมก็พอดอกแล้วว่า
สิกินตำบักหุ่ง อยากตำบักหุ่ง แนวอื่น
ลาวสิกิน ลาวสิกินเอง
ไผ
ลาวว่าลาวสิกินตำบักหุ่ง
ไผ
บักหุ่งเฮิม
อยากนี่
เจ้า เจ้า เจ้า
เจ้าเลย ใส่